ใครที่ชอบดูแสงเหนือนะครับต้องรีบกันหน่อยแล้วเพราะว่าวันอาทิตย์หน้านะครับวันที่ 22 กันยายนที่จะถึงนี้ จะมีมหกรรมแสงเหนือครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ 11 ปีบนโลกเราครับ ก่อนหน้านี้เรามีข่าวมาทีหนึ่งตอนช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาใช่ไหมครับอันนั้นเนี่ยคือเกิดจากพายุแม่เหล็กนะฮะบน เขาเรียกอะไร solar flare เนาะบนดวงอาทิตย์อ่ะมันปะทุขึ้นมาครั้งใหญ่ แล้วมันก็ส่งผลมาจนถึงโลกเลยซึ่งโดยปกติเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่เราไม่น่าจะดูแสงเหนือได้สังเกตไหมครับว่าแสงเหนือเนี่ย มันก็ต้องไปดูกันแถบทางเหนือของโลกเราเนาะอย่างเช่นแถบแถว นอร์เวย์ใช่ไหมฮะฟินแลนด์แถว ไอซ์แลนด์อะไรเงี้ยพวกนี้นะครับถึงจะดูได้หรือว่าทางแถบรัสเซียทางแถบแคนาดาต้องไปดูทางแถบตอนเหนือของโลก ซึ่งช่วงเวลาที่ดีที่สุดของการดูแสงเหนือเนี่ยมันคือเดือนมีนาคมกับเดือนกันยายน เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เรียกว่าวิสุวัต วิสุวัตเนี่ยเป็นเหมือนคำบาลีสันสกฤตเนาะ มันเป็นช่วงวันวิสุวัตวันวิสุวัตคืออะไร คือโลกของเราเนี่ยมันมีแกนแม่เหล็กที่เอียง 23 องศาใช่ไหมครับจากการโดนชน มันจะมีในเส้นรอบวงที่หมุนรอบดวงอาทิตย์นี่นะครับมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง ใน1ปีเนี่ยนะฮะมันจะมี2ช่วง1ปีจะมี2ช่วงที่เจ้าแกนตัวเนี้ยมันอยู่ในแนวระนาบเดียวกันกับดวงอาทิตย์พอดีคือมันจะไม่เอียงโลกจะตั้งตรงเดเลย นะฮะมุมมันจะได้กันพอดี ตรงนั้นแหละที่เขาเรียกว่าวันวิสุวัตครับเพราะมันเป็นวันที่ ภาษาเดี๋ยวนะเขาจะมีภาษาอีกภาษาหนึ่งผมอ่านให้ฟัง เป็นเขาเรียกว่าจุดราตรีเสมอภาค <laughs> ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า equinox นะครับ คือมันเป็นช่วงเวลาที่ ดวงอาทิตย์เนี่ยตั้งฉากตรงกับเส้นศูนย์สูตรของโลกพอดี ซึ่ง การที่มันตั้งตรงฉากพอดีกับโลกเราเนี่ยนะฮะ โอกาสที่สนามแม่เหล็กที่หลุดรอดออกมาจาก solar flare ของดวงอาทิตย์นี่นะฮะแล้วมันจะเข้ามาที่ขั้วของเหนือเนี่ยมันเข้าง่าย ลองนึกภาพดูถ้าแกนโลกเอียงอย่างนี้ใช่ไหมฮะมันก็อาจจะเข้าง่ายขึ้นแต่ถ้าแกนโลกเอียงออก มันก็จะเลยไปแล้วมันก็จะไม่เข้าเราก็จะดูแสงเหนือไม่ได้ เพราะฉะนั้น เดือนมีนาคมกับเดือนกันยายนจะเป็นเดือนที่เหมาะมากๆสำหรับการดูแสงเหนือและปีนี้ครับจากการที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมอันนั้นคือ พายุสนามแม่เหล็กแรงมากแผ่ไปทั้งโลกเลยคือซัดทั้งโลกเลย แถบประเทศที่ไม่เคยดูแสงเหนือได้ก็ดูได้ใช่ไหมครับ คราวนี้มันจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ 22 กันยายนนี้แหละเพราะว่าจากการที่นักดาราศาสตร์เนี่ยเขาเฝ้าติดตามว่า ไอการปะทุของ solar flare ในดวงอาทิตย์เนี่ยนะฮะ ตั้งแต่ในรอบ 11 ปีที่ผ่านมาครั้งนี้รุนแรงที่สุดแล้วคำนวณแล้วเนี่ยสนามแม่เหล็กเนี่ยมันจะเดินทางมาถึงโลกเราเนี่ยนะฮะในวันที่ 22 กันยายนแล้ววันที่ 22 กันยายนช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่ ราตรีเสมอภาคหรือว่า Equinox หรือว่าวิษุวัตพอดี กลายเป็นว่าคราวนี้ไอ้พายุแม่เหล็กเนี่ยมันจะไหลเข้ามาตรงขั้วแม่เหล็กโลกหรือว่าส่วนอื่นของโลกเนี่ยอย่างเข้มข้นเลยเราจะดูแสงเหนือกันได้อย่างตะการตานะฮะแสงเหนือคืออะไรก็คือสนามแม่เหล็กนะครับที่วิ่งมาแล้วขั้วโลกเราเนี่ยนะฮะขั้วโลกเราเนี่ยมันจะมีสนามแม่เหล็กพุ่งออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยขั้วเหนือก็จะพุ่งออกมาอย่างนี้ขั้วใต้ก็จะพุ่งขั้วใต้ก็จะพุ่งออกมาอย่างนี้ มันจะเป็นการไหลรวมของขั้วที่มันจะไหลลงมันเป็นบริเวณเดียวที่เข้าง่ายที่สุดพอเข้าง่ายที่สุดเนี่ยสนามแม่เหล็กมันวิ่งมาเนี่ยถ้าอยู่ในตำแหน่งที่มันเข้าง่ายมันก็จะไหลเข้าไปตรงนั้นพอไหลเข้าไปปุ๊บเนี่ยมาสัมผัสกับออกซิเจนกับไนโตรเจนในชั้นบรรยากาศเรามันก็จะเกิดเป็นสนามแม่เหล็กเป็นสีต่างๆสีเขียวนี่คือพลังอ่อนๆนะครับสีฟ้าสีม่วงนี่คือพลังเข้มข้นขึ้นเข้มข้นสุดๆจะกลายเป็นสีแดงสังเกตไหมเดือนพฤษภาคมเนี่ยโอ้โห แถบนิวซีแลนด์ออสเตรเลียเนี่ยนะฮะท้องฟ้าเป็นสีแดงแล้วก็วิ่งเป็นแสงใต้แสงเหนือวิ่งกันเต็มไปหมดอ่ะโอ้โหนะฮะ จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ ประเทศไทยไม่แน่ใจไม่น่าถ้ามันต้องแรงมากๆแต่มันเขาบอกอันนี้แรงสุดในรอบ11ปีนะฮะ แล้วหลังจากนี้ก็จะเบาลงแล้วนะครับอาจจะมีผลกระทบต่อพวกระบบการสื่อสารทางไกลระบบวิทยุระบบอะไรบ้างเพราะว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันก็จะเอฟเฟกต์พวกนี้แต่ไม่เอฟเฟกต์กับคนนะครับเราอยู่บนโลกเนี่ยเรามีสนามแม่เหล็กของโลกเนี่ยคุ้มกันเราอยู่โชคดีมากนะครับเราไม่เป็นไรแต่เราจะได้ชมการแสดงแสงสีเสียงครั้งยิ่งใหญ่ ใครอยากเห็นแบบสุดๆคุณเดินทางไปทางประเทศแถบตอนเหนือไปนอร์เวย์ไปฟินแลนด์ไปรัสเซียไปแคนาดาไป阿拉สกาไปกรีนแลนด์ไปอะไรเงี้ยนะไปแถบๆนั้นเลยนะมีเวลา1สัปดาห์จองตั๋วทันไหม <laughs> นะฮะ แต่ถ้าคุณไปทันคุณจะได้ภาพที่สวยมากๆนะครับผมยังไม่รู้เลยแหมอยากไปแถวๆนั้นบ้างแต่ไม่รู้จะไปยังไงทันงานเยอะด้วยนะฮะต้องอ่านข่าวให้คุณผู้ชมฟังทุกวันนะฮะ เตรียมตัวกันนะครับใครมีกล้องมีอะไรเตรียมตัวนะฮะคืนวันอาทิตย์เนี่ยเอากล้องออกมาส่องท้องฟ้าไว้นะครับเผื่อมีปรากฏการณ์บางปรากฏการณ์บางคนบอกแล้วถ่ายแสงเหนือถ่ายไง สั้นๆนะครับเปิด speed shutter ประมาณ เท่าไหร่ดีล่ะ800แล้วกัน speed shutter สักประมาณ ISO ประมาณ800นะฮะ speed shutter ก็เปิดสักประมาณ8วิครับแล้วลองยิงดูก่อนนะฮะยิงขึ้นไปบางทีเราถ้ามันไม่เข้มมากเราจะไม่เห็นมันจะเห็นเป็นเหมือนควันที่ลอยเร็วกว่าเมฆเท่านั้นเองนะฮะแต่พอเราเปิด ISO 800 แล้วก็ถ่ายที่8วินาทีมันจะออกมาเป็นสีเขียว นะฮะลองส่องดูส่องออกมาปุ๊บอาจจะได้ภาพแล้วลองโพสต์ลงโซเชียลด้วยนะครับแต่ทุกวันนี้มือถือเก่งขึ้นมากนะผมว่าพวก iPhone เนี่ยนะเงนขึ้นไปท้องฟ้าเปิด Night Mode ก็ถ่ายได้แล้วนะลองดูครับเผื่อได้ภาพสวยๆ
หน้าโชว์